ผมอยู่ที่บริเวณพนังนะครับ ตรงจุดที่พนังเกือบจะพังแล้วก็น้ำเซาะนะครับ ตรงนี้ครับเนี่ยที่เห็นเป็นด้านนี้ครับ คือลักษณะพนังที่ป้องกันน้ำท่วมนะครับ บริเวณชุมชนหัวฝาย นี่เป็นแม่น้ำสายนะครับ ฝั่งด้านนี้คือพม่านะครับ ตรงนี้สูงน่าจะมากกว่า ห้า เมตร ตรงจุดนี้นะครับ เห็นรอยต่อตรงนี้ไหมครับ ที่พนังที่ตอกเสาเข็มบริเวณนี้พังด้านโน้นนะฮะ ที่เห็นไกลๆก็คือบิ๊กแบ็ก แล้วก็มีการปลูกหญ้าแฝกนะครับ แนวกล่องแกเบียน ด้านบนนะครับ ที่แม่สายฝนยังไม่ตกนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มทีเดียว เสี่ยงที่จะมีฝนตกลงมาในพื้นที่ส่วนน้ำสายยังคงปกติอยู่นะครับ